พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุงในวันนี้พลได้คัดสรรสี่เมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมครับ เมนูแรกเห็ดหอมยัดไส้เลิศรสเมื่อเห็ดหอมแห้งที่มากด้วยคุณประโยชน์ ถูกยัดไส้เพื่อเพิ่มความพิเศษด้วยลูกชิ้นกุ้งเนื้อเด้งเสิร์ฟคู่กับคะน้าฮ่องกงในซอสน้ำแดงรสกลมกล่อมเกิดเป็นความลงตัวที่แสนจะอัศจรรย์และเมื่ออาหารอิตาเลียนอย่างคาโบนาร่ามาในรูปแบบที่แตกต่างไปจากที่คุณคุ้นเคย เพิ่มรสสัมผัสด้วยกะหล่ำดอกและเห็ดที่ผ่านการย่างจนมีกลิ่นหอมผสานกับวัตถุดิบอื่นๆได้อย่างลงตัวทีเดียว จนเกิดเป็นเมนูคาโบนาร่ากะหล่ำดอกย่าง เมื่อส่วนผสมที่เราคุ้นเคยอย่างแป้งในคุกกี้หายไป แต่ถูกเติมเต็มความอร่อยเข้ามาด้วยรสชาติของช็อกโกแลตและผงโกโก้ บวกกับวิธีการทำที่ง่ายแสนง่าย สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นเมนู double chocolate คุกกี้ไร้แป้ง ปิดท้ายกันด้วยเมนูจากเชฟยีสที่ขอเอาใจคนรักเนื้อ ด้วยเมนูเซอร์ลอยมิโซกับผัดผักเซอร์ลอยเนื้อนุ่มมากับมิโซในแบบฉบับของญี่ปุ่น เกิดเป็นรสชาติที่กลมกล่อมและเข้มข้น เสิร์ฟรับประทานคู่กับผัดผักเติมเต็มความอร่อยกันได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมเข้าครัวกับผมเลยครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคุณผู้ชมครับเมนูแรกวันนี้ที่เราจะทำกันเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบอาหารที่รสชาติแบบจีนๆเมนูแรกที่เราจะทำกันในวันนี้มันจะเป็นเมนูลักษณะออกคล้ายๆเหมือนติ่มซำนะครับผมตั้งชื่อว่าเห็ดหอมยัดไส้เลิศรสครับ เห็ดหอมที่เราใช้ในวันนี้นะครับเป็นเห็ดหอมแห้ง ซึ่งถ้าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะให้อาหารของเราออกมาหน้าตาสวยๆเนี่ยนะครับเลือกเห็ดหอมที่ดอกเท่าๆกันนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ดูแล้วสะอาดนะครับเราจะได้มั่นใจได้ว่าอาหารที่เราทำออกมาเนี่ยจะดีต่อสุขภาพของเรานะครับเห็ดหอมเนี่ยสำหรับคนจีนนะครับเขาถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาปรุงอาหารเนี่ยครับใช้ได้หลากหลายเมนูมากมายโดยเฉพาะเห็ดหอมแห้งเนี่ยนะครับเนื้อสัมผัสของเขาจะลักษณะแบบเด้งๆนิดหนึ่งเหมาะกับการที่จะเอามาทำเมนูนี้นะครับก่อนใช้เราต้องไปแช่น้ำให้อย่างเงี้ยฮะให้บวมซะก่อนนะครับในระหว่างนี้เรามาทำตัวไส้กันนะฮะตัวไส้ก็จะมีกระเทียมก็ สับนิดนึง แล้วผักชีนะครับพริกไทยนะครับพริกไทยก็ประมาณสัก ครึ่งช้อนชานะฮะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เข้ากันดีแล้วเอาไปใส่เครื่องบดสับครับกุ้งนะครับเอามาใส่ลงในเครื่องการที่จะให้ข้าวเหนียวนะครับเราต้องใช้มันหมูแข็งช่วยครับซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ ครบแล้วทุกอย่างกด เอาละมาดูตัวเห็ดหอมของเรานะครับเราบีบน้ำแล้วก็ตัดขาเห็ดทิ้งครับ ตักไส้ครับผมแล้วก็ ทาลงในตัวเห็ดของเรานะครับถั่วลันเตานะครับแต่งด้านหน้าให้สวยงาม เอาละกระทะของผมนะครับอาจจะดูเผินๆเหมือนกระทะแต่จริงๆแล้วเขามีชิ้นนี้นะฮะเมื่อเอามาประกอบกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีฟังก์ชัน double นะครับก็กลายเป็นลังถึงไปเลยนะครับ เราจะนึ่งเห็ดหอมยัดไส้เลิศรสของเราเป็นเวลา สิบสอง นาทีนะครับในระหว่างนี้นะฮะเมนูนี้เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟกับคะน้าฮ่องกงก็ได้นะฮะลอกผักด้านนอกออกนิดนึงนะครับ เรามาทำตัวซอสน้ำแดงกันเลยดีกว่าครับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะครับแป้งข้าวโพดสองช้อนชาซอสหอยนางรมครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับเราใช้ครึ่งช้อนชานะครับที่เหลือก็น้ำสต๊อกไก่ มาตั้งไฟครับผม มันจะดูขุ่นๆเพราะมีแป้งข้าวโพดนะครับพอมันร้อนแล้วมันสุกมันจะใสขึ้นเองครับ อ่าควันขึ้นแล้วครับ ต้องคนดีๆเดี๋ยวซอสจะไหม้ ส่วนตัวเห็ดหอมของเรานะครับโอ้โห สวยมากทีเดียวนำออกมาพักนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำที่อยู่ในลังถึงเนี่ยด้านล่างลวกใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่งนะฮะ ใส่ผักลงไปครับผมผักเนี่ยเราใส่ตรงก้านก่อน ลวกให้นุ่มดีนะครับเพราะตรงก้านเนี่ยเขาก็สุกยากพอสมควรเตรียมจัดลงจาน อ่าเห็ดหอมของเรานะครับ ว้าวเสร็จเรียบร้อยน่ารับประทานนะครับก็เป็นเมนูสไตล์ติ่มซำแบบจีนๆแต่คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือเห็ดหอมยัดไส้เลิศรสครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับดูคลิปการทำอาหารของรายการเราจบแล้วไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายเลยครับ กดปุ่ม subscribe สิครับ